สวัสดีค่ะพบกับช่องOngIng Jinglebell วันนี้นะคะ เรามามากินข้าวที่ร้าน Chada Cafe and Restaurant นะคะ แล้วก็เจอเพื่อนพี่ปิงด้วย พี่ตองก็รู้จักนะเพื่อนพี่ปิงเพราะคนนี้เขาเรียนเต้นกับพี่ตอง
ไปไหนคะ
จะไปดูตามน้องๆ
ตรงขวามือนี่เป็นกรงอะไรเหรอคะ อุ๊ย ทุกคน เห็นหรือเปล่าคะ
ว้าวแพ้
ไม่ใช่ทาง
ไม่ใช่ดู โอ้ my god
อย่าไปใกล้นะ มันคือตัวอะไรรู้มาจากไหม
อุ้ยแล้วก็มีไก่ข้างล่างด้วยโอ้ใช่มันหลุดออกมาจากตรงนู้น
ตัวนี้คือหนูนะคะ
หนูแคะ
หนูแกสบี้
น่ารักเราชอบเป็นตัวนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ นี่คือคาบิบาร่าแม่
ตรงนี้คือ กรงไก่กับ
น่ารักจัง
กรงนกกระจอกเทศ
เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปเล่นชิงช้ากันมีสามอันพอดีเลย
ไหนถ่ายรูปกับน้องหน่อย ถ่ายรูปกับน้องหน่อย <laughs> น่ารัก
มีคนมากวนสมาธิแม่งคนแย่งซีน
น้องหมูน่ารัก อุ้ย
มันชอบไม่ตาย
โอ้ เต่า
อ่ะอันนี้ที่แรกกำลังเดินมาตรงนู้นกล่องคาบิบาร่าอ่ะเข้าใจละอุ้ยเขายังไม่ตาย
เอ้ามีใครขึ้นไปขับแทรกเตอร์อ่ะ ฮะ
อุ้ยไปขึ้นกันหนูด้วย
อาหารนะคะ นี่คือโปรเบียร์บัดไวเซอร์
โรเบียวไวเซอร์
นี่คืออาหาร เมนูแนะนำพวกปลาทอดยำถั่วพลู เมนูที่ทำนะคะ จานเดียวหมูยอทอด ไก่ทอดในกระดูกกุ้งฝอยทอด แล้วก็นี่อะไรเนี่ย ยำ ยำต่างๆนะคะ เอามือออกไป ยำไส้ตัน เอ้ย ส้มตำก็มี ดูสิ นี่อะไรเนี่ย อาหารเหนือ อาหารอีสานค่ะ ขันโตก อาหารเด็กก็มีนะคะ ไข่เจียวกุ้งอบวุ้นเส้น แปะซะ ผัดผัก ปลาหมึกผัดไข่เค็ม ต้มยำนะคะ แซ่บแซ่บแกงจืด
แซ่บแซ่บ
เอามือออกไป นี่เป็นอาหารจานเดียว ข้าวต้มผัดกระเพราผัดซีอิ๊วผัดไทย
แซ่บหล
อ้าว
ี
นี่เมนูเครื่องดื่มนะคะ กาแฟ ชา ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
เมนูโปรดของเด็กๆก็คือ
น้ำผึ้งมะนาวโซดา
เออเมนูโซดานะคะ ชาเขียว น้ำผลไม้ โอ้ เบียร์ก็มีค่ะ
อ่ะไอติ
ไอติมก็มีค่ะ
ม
โอ้ นี่อะไรเนี่ย
ปั้นนมแพะ
เซตทานเล่น เซตเมนูพิเศษจากน้องดาด้า ป้อนนมแพะเท่าไหร่
ยี่สิบบาท
สิบบาท ป้อนไหม
มีอีก
โอ้ยังมีเครื่องดื่มอีกนี่แตงโมนี่น่ากินจังเลย โอ้นี่เป็นขนมก็มีนะคะ แล้วก็จบปิดท้ายด้วยไอติมเหมือนเดิม เป็นผัดไทยของแม่เอง แล้วก็นี่คือข้าวผัดนะคะ หิวเหรอลูก
ครูพิมบอกว่า ให้รักษาตัวเองให้ห่าง เดเดแต่กูก็เป็นอีก
<laughs> ก็มันเป็นสิ่งที่ห้ามไม่ได้อะค่ะ ให้ทำยังไงอะคะ มีใครอยากกินผักโชว์บ้างคะ เอาเลย แครอท ไม่เอา แม่ อืม กินผัดไทยก็ได้อ่ะ เก่ง
ไปไปเอาเมนูค่ะอยู่โต๊ะที่สามสิบเก้า
โอเค
ต้องพูดยังไง โดนไปแล้วอ่ะ
อ๋อ ขามันยาวไปใช่ไหม เอ้ย ทำไงดีเนี่ย
ต้องก็ไม่ได้เหมือนกัน
อันนี้ก็เล็กไปปะ ครั้งนั้นที่พวกหนูมาเนี่ย อองตองน่าจะสักเท่าอิงปิงเนี่ย แล้วอิงปิงก็เป็นเบบีตัวเล็กๆแหละ ตรงนี้ยังขึ้นไม่ได้เลยด้วยซ้ำ หันหน้ามายิ้มหน่อยแล้ว น้ำผึ้งมะนาวโซดากับชามะนาวนะคะ กินดับกระหายคลายร้อน นั้น ตัวนี้คืออะไร
รีบขายที
ถ่ายแล้ว ไปเลย ฟิว ร้อนไหม
ไม่ แม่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 
เอ้ย ก็อยากกินนมไง
มันต้องให้ต้องให้มันเหลือตัวเดียวอ่ะต้องให้มันเหลือ
ได้ดูที่ตัวที่ตัว จับเลยจับเลย จับเลยแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปให้ พี่ปิงหันมายิ้มแล้วอ้ายน่ารัก น่ารัก อัลลี่
น้องขนนุ่ม
อัลลี่ <laughs> น้องออกไม่ได้ อดอด น้องเป็นไงบ้าง ขนนุ่มไหม
นุ่มมาก
นุ่มมากเลยเหรอ
อยากให้มัน
อุ๊ย นุ่มจริงๆด้วย เหมือน อุ๊ย เหมือนจะไม่นุ่มนะ แต่นุ่ม ระวังนะลูก
หนูเอาผักดีคะ เอาผัก
เอาผักเหรอ
เดี๋ยวเราจะไปที่ทิ้ง
ให้แพะ
เฮ้ยเอามาอีบีไม่ได้บอกว่าตอง
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
กินไม่ได้ อันนั้นของตอง จะไปซื้อเอง แกะไม่กินแกะกินไม่ได้ แกะไม่กิน อีบิงไปซื้อเลย เฮ้ยเฮ้ย น้ำลายมันบ้านแกะแกะตัวนี้ไม่เหมือนแกะตัวเมื่อกี้เลย
นี่มี windmill ด้วยใช่ไหมคะ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
อ๋อนี่ไงวินเมล
อ่านี่ทางนี้ค่ะ ทางนี้ เดินมา ระวังเท้านะคะ นี่ของจริงไหมคะเนี่ย
จริงสิแม่จะบ้าแล้วของปลอมเมื่อกี้เรายังไม่เห็นเลย
เออ นั่นน่ะสิ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่ตังด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ตังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย